ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะ Mommy Teenews นะคะยังเกาะติดนะอยู่กับการเยียวยาผู้ประกันตนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาบอกเลยว่านะคะการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ประกันตนม สี่สิบเนี่ยหลายๆคนเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วใน website นะคะ ก็ได้ข้อความมาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วข้อความแบบไหนแน่ที่จะได้รับ 5,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันเลยนะคะ หลังจากที่ website นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เปิดให้กลุ่มผู้ประกันตนม สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท และ 5,000 บาท ตามที่ครม.ได้ข้อวงเงินเยียวยาในคน ได้ข้อวงเงินเยียวยาในแต่ละกลุ่มนั้นนะคะ ก็มีชาวเน็ตนะคะ รวมถึงคนที่สมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ เกิดคำถามว่าเมื่อเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ประกันสังคมกลับได้รับข้อความมากมายนะคะ แล้วข้อความแบบไหนที่จะยืนยันว่าเราจะได้รับ 5,000 นะคะ คลิปนี้เรามีมาฝากแล้วนะคะ ข้อความแรกนะคะ หากเรานะคะได้รับข้อความนี้นะคะว่าได้รับสิทธิ์ขอให้ท่านดำเนินการเปิดใช้พร้อมเพย์โดยผูกบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย ทางสปส.จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้น ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ และจะอัปเดตข้อมูลอีกครั้งในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะคะ ถ้าเราได้ข้อความนี้นะคะ หมายความว่าได้รับสิทธิเยียวยาประกันสังคมจำนวน 5,000 บาท แล้วนะคะ โดยรัฐบาลเนี่ย จะโอนเงินเข้าระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น ซึ่งคุณก็ต้องมาเช็คนะคะว่าคุณไปทำการผูกพร้อมเพย์หรือยัง ถ้ายังก็ให้รีบไปดำเนินการนะคะ เพราะว่าเราได้สิทธิ์แล้ว ต่อมาค่ะหากได้ข้อความที่ขึ้นว่า อยู่ระหว่างประมวลผลข้อมูลของผู้ที่ชำระเงินระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม หกสี่ สามารถตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งได้ในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ หากเราได้ข้อความนี้นะคะ หมายความว่า หากผู้สมัครนะคะ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ ภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสี่ พร้อมกับจ่ายเงินสมทบงวดแรกเพื่อให้สถานะสมบูรณ์ตามกฎหมาย ภายในวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาตามที่รัฐบาลกำหนด ระบบจะอยู่ระหว่างการประมวลผลและจะอัปเดตอีกครั้งในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ โดยเรานะคะต้องเข้ามาตรวจสอบได้อีกครั้งในวันที่ สิบหก สิงหาคมดังกล่าวนะคะ อันนี้ก็คือตามตัวอย่างข้อความนะ แต่ถ้าหากใครนะคะวันที่ไม่ตามนี้ก็เราก็เปลี่ยนนะคะไปตรวจสอบตามวันที่เขากำหนดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะหากว่านะคะข้อความขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ จะอัปเดตข้อมูลอีกครั้งในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะหมายความว่าไม่ได้รับสิทธิ์มีความเป็นไปได้ว่ายังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ หรือสมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ และจ่ายเงินสมทบนอกพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัด ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเคยให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนักและหลายครั้งแล้วว่าจะยึดข้อมูลการสมัครในพื้นที่จังหวัดนั้นๆเป็นหลักนะคะ ก็คือนี่นะคะก็คือสรุปนะคะทั้งสามข้อความนะคะหากใครได้รับนะคะก็นะคะอธิบายนะคะตามที่อธิบายไปดังข้างต้นแล้วนะคะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจาก website ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ